น้ำฝนกุลณัฐแจงท้องสองก่อนเจอข่าวร้าย สำหรับปัจจุบันน้องทาเรียเริ่มโตเป็นสาวแล้วนึกว่าฝาแฝดถอดแบบน้ำฝนกุลณัฐมาเป๊ะมากเผลอแป๊บเดียวทำเอาคุณแม่แอบใจหายเหมือนกันสำหรับน้องทาเรียลูกสาวคนสวยของน้ำฝนกุลณัฐที่ตอนนี้อายุสี่ขวบแต่กลับฉายแววความสวยน่ารักออกมาแบบจัดเต็มเลยทีเดียว ล่าสุดทางด้านน้ำฝนกุลณัฐได้โพสต์ภาพน้องทาเรียผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวของตัวเองที่เริ่มโตเป็นสาวขึ้นทุกวันพร้อมกับแคปชั่นว่าจะโตเร็วไปไหนเนี่ยงานนี้แฟนๆต่างก็เข้ามากดไลค์กันยกใหญ่ทั้งยังลงความเห็นเป็นเสียงเดียวกันว่าน้องทาเรียถอดแบบคุณแม่มาเป๊ะมากเหมือนดั่งฝาแฝดทำให้ย้อนเห็นภาพตอนน้ำฝนกุลณัฐเล็กๆเลยทีเดียว โดยหากย้อนกลับไปน้ำฝนกุลณัฐมนุษย์แม่สู้ไม่ถอยได้ทำหลอดแก้วครั้งสุดท้ายลุ้นลูกคนที่สองและมีความมุ่งมั่นกับการมีลูกคนที่สองอย่างต่อเนื่องสำหรับคุณแม่คนสวยน้ำฝนกุลณัฐที่พยายามจะมีน้องให้กับน้องทาเรียมาพักใหญ่แต่ก็ยังไม่สำเร็จตามความตั้งใจและต้องพึ่งพาวิทยาการทางการแพทย์ด้วยการทำหลอดแก้วซึ่งทำมาแล้วหลายครั้งล่าสุดทางด้านสาวน้ำฝนได้โพสต์ว่าการทำหลอดแก้วครั้งสุดท้ายลงอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมข้อความที่ว่าทาเรียจะมีน้องไหมนะทำครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่ที่ผ่านมาหมอบอกว่าปัญหาคือคุณภาพของไข่ไม่ค่อยดีตัวอ่อนไม่แข็งแรงเพราะไข่มันอายุเยอะตามอายุเราเลยตัดสินใจลองครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายแต่ครั้งนี้ต้องมาทำเองที่บ้านทุกวันจัดไปห้าขวดจะสำเร็จไหมนะถ้ารู้อย่างนี้ตั้งแต่ตอนทาเรียจะได้มีตัวอ่อนเก็บไว้อันนี้จากประสบการณ์ตรงใครเริ่มมีบุตรตอนอายุเยอะแต่อยากลองแบบธรรมชาติก่อนอย่างน้อยก็ไปทำตัวอ่อนเก็บไว้ตอนอายุไม่มากก็ดีนะนี่คือข้อความของน้ำฝนกุลณัฐซึ่งเราเองก็ขอเป็นกำลังใจให้เธอได้มีน้องให้กับน้องทาเรียเร็วๆด้วยค่ะ